สวัสดีครับ เอฟซี พ่อใหญ่ทาพาเลาะ มื้อนี้แดดๆ ครับพี่น้อง มาวัดภูสีแก้วครับ
มาอีกแล้ว
ไปเบิ่งไปชมนำกันครับ พุ้นละภูหน่วยนาพุ้นละครับพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศข้างทางขึ้นไปเด้อครับพี่น้อง นี่ไฮ่นาไฮ่มันไฮ่อ้อยสองฝั่งทาง หญ้าก็ฮกแน่จักหน่อยเนาะครับ ไปเบิ่งไปชมนำกันครับ ฮอดพุ้นละครับพี่น้อง เบิ่งกันอีกเทื่อนึง มื้อนี้มากับพ่อใหญ่ทาพาเลาะคือเก่าแหละ สองสามคลิปแล้วเพิ่นบ่ได้มานี่
คือเก่าหั่นละ
เออ มื้อนี้เพิ่นมามื้อนี้
ว่างเวียกก็เลยมา
เนาะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเอฟซีขึ้นหลังภูเนาะครับพี่น้อง ขึ้นไปหลังภูไปไหว้พระใหญ่อยู่หลังภูวัดภูสีแก้วเนาะครับพี่น้อง เฮาก็สิย่างขึ้นหลังภูเนาะครับมื้อนี้ ไปเบิ่งไปชมนำกันครับพี่น้อง ว่าสิไกลส่ำใดเนาะครับ สิสูงส่ำใดเนาะครับพี่น้อง หลังภูเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปครับ ไปเบิ่งไปชมนำกันครับพี่น้อง
เนาะครับ นี่คือวัดภูสีแก้วเนาะครับ ก่อนเฮาสิขึ้นไปเนาะครับพี่น้อง ไป มื้อนี้คณะสงฆ์วัดโคกสะอาด ได้มาถวายปัจจุปัจจัยแก่หลวงปู่หลวงตาผู้เพิ่นอยู่วัดภูสีแก้วผู้เดียวครับ นำทีมโดยเจ้าของช่องยูทูบครับ พ่อใหญ่ทาพาเลาะ ไปย่างขึ้นก่อน
เออ ไปย่างก่อนบ่
พ่อใหญ่ทาเด้อพามานี่ครับพี่น้อง บ่อนประดิษฐานหลวงปู่มั่น
หลวงปู่มั่นเด้อนี่
หลวงปู่มั่นเพิ่นมาจำพรรษาครับพี่น้อง พรรษาหนึ่งหรือสองพรรษาก็บ่ฮู้เนาะครับพี่น้อง ประวัติคร่าวๆครับ อันนี้คือวัดภูสีแก้วครับ โดยพ่อใหญ่ทานำทีม เบิ่งกันยาวๆครับพี่น้อง มื้อนี้ ช่วงเข้าพรรษาก็ได้มาเลาะสักการะครูบาอาจารย์ อยู่นำภูนำผา หลวงปู่หลวงตาเพิ่นอยู่ผู้เดียวครับพี่น้อง มากับสามสี่ห้า พระสี่โยมหนึ่งเนาะครับพี่น้อง ห้าหก ห้าคน ก็ได้มารอบที่สองเด้อครับเด้อ นี่เด้อ วัดภูสีแก้วนี่ครับพี่น้องเนาะครับ พี่ บริเวณหน้าผาเนาะ ครับพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งครับ ช่วงนี้ก็สิคกๆ จักหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ก็คือ
เนาะ นี่เขาเจ้านั่งว่าเย็นอยู่ครับ
นี่คือผากลับใจนะครับ
แม่นบ่
เนาะครับพี่น้อง เฮาสิย่างขึ้นไปทางผากลับใจ ไปครับ นี่คือทางย่างไปผากลับใจครับพี่น้อง นี่เด้อ พญาท่า เนาะครับพี่น้อง ทางย่างไปผากลับใจครับ เฮาก็สิย่างมาทางหน้าผาทางกล้องพี้ครับพี่น้อง ไปย่างไปเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันครับ พี้เด้อครับพี่น้อง ทางย่างไปก็สิเป็นผางามเนาะครับพี่น้องเนาะ เฮาก็สิย่างลงมาเนาะครับพี่น้อง ไทบ้านเพิ่นก็สิมาหาเห็ดหาหอนกันอยู่นี่ พ่อใหญ่ท่า ตาท่า ตาท่า พ่อใหญ่ท่า ตัวนี้ก็สิเป็นผาอัน ก็สิเป็นบ่อนผามันโยดเนาะครับพี่น้อง ได้ยินฮอดพุ้นเด้อครับ อยู่กลางบ้านบ่ครับ มันถล่มลงมาเนาะครับพี่น้อง อันนี้ก็ผากลับใจเนาะครับ ตัวนี้บ่อนหินทะโยด โยดลงมาเนาะครับพี่น้อง เฮาก็ย่างเนาะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นบ่อนหน้าผา บ่อนหินโยดเด้อครับพี่น้อง บ่อนหินถล่มเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่บ่อนหินเพิ่นถล่มลงมาเนาะครับพี่น้อง นี่ เศษพระเศษซากหินก็ยังๆ เด้อครับพี่น้อง นี่ ที่มันถล่มลงมาครับ ได้ยินฮอดบ้านพุ้นเด้อครับพี่น้อง ได้ยินฮอดกลางบ้านเนาะครับ นี่ที่มันถล่มลงมานี่ครับ เพราะว่าไทบ้านเพิ่นได้เว้าให้ฟังเนาะครับพี่น้อง ไป เฮาก็สิขึ้นไปทางพุ้นแล้วครับ พระใหญ่อยู่เทิงหลังดานเนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ก็สิเป็นพวกหน้าผากลับใจเนาะครับพี่น้อง นี่หลังจากมีผู้หญิงผู้หนึ่ง เพิ่นได้เสียอกเสียใจ เพิ่นก็ขึ้นมาภูหน่วยนี้ บ่เพิ่นว่าเพิ่นสิโดดหน้าผาตายครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยกลับใจครับพี่น้อง เพิ่นคิดได้เลยขึ้นมา มาพ้อยาคูครับ มาพ้อครูบาอาจารย์เพิ่นนั่งกรรมฐานอยู่ เพิ่นให้โอวาท ให้กรรมฐาน ให้เทศน์ให้ฟังกัณฑ์หนึ่ง เพิ่นก็กลับใจครับ ก็เลยได้ชื่อว่าผากลับใจครับพี่น้อง นี่พ่อใหญ่ท่าก็งงแงนเบิ่งหึงหึงหึงคอจุดเข็ด
โอ้ย สูง สูง
ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งครับ
เอาว่าไปประวัตินะ
เฮาก็สิย่างเลาะไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง ตามหน้าผาเนาะครับ หลังจากเฮามาถวายต้นเทียนจำพรรษา เทียนจำพรรษา ผ้าอาบน้ำ ถวายปัจจุปัจจัยก็บ่หลายดอกครับพี่น้อง เพราะว่าเอฟซีได้ฝากมาเนาะครับพี่น้อง ก็เลยได้มาถวายเพิ่นเนาะครับพี่น้อง เฮาก็เลยสิมาเลาะเบิ่งเนาะครับ ก็มาสองเทื่อสามเทื่อแล้ว แต่ว่าก็บ่ได้ขึ้นเบิ่งจักเทื่อเนาะครับพี่น้อง
ไม้ไหลหรือว่ายังมี โอ้ พญาวัน หักยางมันนี่
ก็เลยสิขึ้นเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ไป
น้อยอยู่ไอ้บ้านไอ้
บ่ได้
ผมหาปิ้งนั่น ผมปิ้งใหญ่กว่านี้
ผมบ่เคยเห็นมันใหญ่ปานนี้นะ ไม้นะ
หม่องไอ้บ้านไอ้บ้านเอียด
ไป ไทบ้านเพิ่นก็สิได้อันมาหาเลาะเห็ดหาหน่อไม้หน่อตอกได้ครับพี่น้อง นี่สิเป็นหน้าผาเนาะครับพี่น้อง
แขนบ่ได้ป่องมัน
ขอบคุณครับพี่น้อง
ใหญ่ไอ้
โอ้ หม่อง เป็นหลืบเข้าไปเด้อครับ ไปลงครับ เพราะว่าช่วงนี้
ผู้ปิ้งไส
ปิ้งที่ว่าวัด
เฮาต้องใช้เวลาการเดินเนี่ยนะครับพี่น้อง จักหน่อยครับ
บ้านอีหยัง บ้านละเอียด บ้านละเมียดอีหยัง
โอ้ ทางพี้ก็สิเป็นหน้าผาเด้อครับพี่น้อง ห้ามเสียงดังเด้อครับเด้อ เพราะว่าหม่องเพิ่นปฏิบัติธรรมครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นปฏิบัติธรรมครับ หม่องนี้ นี่เด้อครับนี่ หม่องเพิ่นปฏิบัติธรรมครับ หม่องพระกรรมฐานเพิ่นปฏิบัติธรรมเนาะครับพี่น้อง นี่แหละ ขึ้นนี่แหละ
นั่นดิบันไดบ่แม่น นั่นดิบันได
บันไดลิงอันนี้
นั่นดิ
บันไดไม้นี่
บันไดไม้นั่นดิ
ใส่เลยนี่
เนาะครับ นี่ก็หม่องพระกรรมฐานเพิ่นมาปฏิบัติเนาะครับพี่น้อง ไป ดอกแต่บันไดและไม้กวาดบ่ได้ดอกเลยนะ ครับพี่น้อง ส่วนก็เป็นหน้าผาเด้อครับพี่น้องเด้อ หน้าผาเฮาก็ย่างขึ้นหลังดานพุ้นละครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันครับ คณะครูบาอาจารย์ มาถวายนั่นนี่อยู่วัดภูสีแก้ว ก็เลยย่างเลาะเล่นครับ กกไม้ใหญ่เนาะครับพี่น้อง เนาะครับ ทางพี้ก็สิเป็นภูผาเถิบเด้อครับ พี้ ทางพี้ก็สิเป็นหลังภูผาเถิบครับ เผาลุง เพราะว่าเฮาก็สิขึ้นพี้เนาะครับ
ไม้ลำใหญ่ๆ บ่มีเนาะ ไม้กระสะไม้เนาะ ไม้ลำกระสะไม้ใหญ่ๆ
เนาะครับ ช่วงนี้เฮากำลังเดินทางขึ้นหลังภูเนาะครับพี่น้อง เฮาสิไปไหว้พระใหญ่อยู่หลังภูเนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งผากลับใจเนาะครับ ไปครับพี่น้อง ช่วงนี้ขึ้นมาเนาะครับพี่น้อง พู้น เมื่อยหนึ่งครับพี่น้อง เมื่อยหนึ่ง
เมื่อยแล้วมันต้องเอาน้ำมาพร้อม แนวนี้
พู้นครับ
คือน้ำเด้คันนี้
กินน้ำใจนี่แหละครับ พี่น้อง ทางขึ้นกะสิไปนำฮ่อมหินครับ เด้อครับพี่น้อง โอ้ เฮาก็สิมาเบิ่งหน้าผาซะก่อนครับพี่น้อง ครับ โอ้ ตัวนี้ก็หลังภูผาเทิบครับ เฮาอยู่ถึงหลังด่านเลยครับพี่น้อง โอ้ งามครับพี่น้อง โอ้ ก็เมื่อยหนึ่งครับ หันใจยากอยู่ มาเบิ่งแน่พี่วิวนะ พี่
โอ้ ทุ่งนาเขาบ่ฮู้
อันนี้ก็หลังภูผาเทิบเด้อครับพี่น้อง หลังภูผาเทิบ ภูมโนรมย์ครับ
อีกกิโลหนึ่งจะฮอดหลังคักนะ
บ่ฮอด บ่ฮอด นี่เด้อครับพี่น้อง พ่อใหญ่ท่าพาเลาะนำทีมแล้ว โอ้
โอ้
บ่อนนี่ก็บ่อนเขาเจ้าขึ้นมาหาเห็ดนี่
แม่น
เป็นได
เนี่ยหาเห็ดไปเดี๋ยวนี้
หาเห็ด
ห่วย
ห่วย
เนี่ยหาเห็ดให้เห็นเอาแกง โอ้ วิวมันบ่รู้เรื่อง ซ่อมก่อนนะ
โอ้ มันอยากเบิ่งวิวแล้ว เฮาขึ้นมาฮอดหลังภูก็สิมีหม่องเก็บน้ำเนาะครับพี่น้อง กุฏิที่เพิ่นอยู่แต่กี้เนาะครับพี่น้อง กุฏิที่เพิ่นมาปฏิบัติเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ เมื่อย นี่คือสิปีนบ่อน้ำเด้อครับเด้อ ไปทางใดวะ
โอ้ คือไข่พร้อมแล้วดู แกงเกลือเที่ยวกัน
ครับ ไปพี่น้อง ไผซ่าก็ลงถีบลงภูเมือป่าโลดเด้อครับ โอ้ โอ้ ดูภาพมุมสูงนะครับพี่น้อง ของจังหวัดมุกดาหารครับ ตำบลเหล่าคามครับ โอ้ มาฮอดแล้วครับ เย็นสบายครับพี่น้อง ลมพัดดีวีครับ นี่ก็หม่องพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินจงกรมเด้อครับ นี่ นี่ครับ โอ้ ภาพงามเด้อครับพี่น้อง สุดท้ายเฮาก็ต้องขึ้นมายอดภูได้ครับพี่น้อง โอ้ งาม อันเด้ บ่ได้ บ่ได้ศาลานะพ่อใหญ่ท่า
ใช่
พุ้นศาลา พอเฮาย่างขึ้น ทางเฮาขึ้นมาเด้อ
ใช้ทางขึ้นมานะ
นี่ นี่ เห็นบ่ทางดำ
ใช้ศาลานะพุ้นบ่
พุ้น ราคาหลังแดงหลังขาวเนาะครับพี่น้อง เป็นไดครับ
เจ้าลองเบิ่ง คันเจ้าว่าเจ้ากล้าแล่นเอาลมลงไปนั่น กล้าอยู่บ่ บ่เห็นจ้างโอ้สิกล้านั่น
บ่นว่าไปนำเขาน่ะบ่
เออ กอดแอวเขาไปนี่เขาพาแล่น ยังบ่กล้านะ โอ้ย หากุ้งบ่ใหญ่ตัวนี่เรื่องนี้นะ
ครับพี่น้อง เด้อครับพี่น้อง ฮอดหลังภูแล้วครับ หลังภูวัดศรีแก้วนะครับ พี่น้อง ชมภาพบรรยากาศมุมสูงครับ งามๆครับ ของจังหวัดมุกดาหารครับ แนมไปผู้ก็เห็นภูมโนรมย์ครับ พี่น้อง พระใหญ่ ภูมโนรมย์ครับ
พระใหญ่ภู
ครับ
โอ้ แต่บ้านคนแนมเห็น
โอ้ โอ้ นี่ก็อันตรายจักหน่อยนะครับ พี่น้อง อย่าไปใกล้เด้อครับเด้อ นี่คือถ้าได้พลาดพลั้งลงไปแล้วก็ต้องมีแต่ไปเมืองแมนโลดนะครับ พี่น้อง
บรรยากาศนะ บรรยากาศนะ คักเนี่ยนี่ โอ้ ต้นกล้วยก็งาม ต้นกล้วย
เนาะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กับช่องพ่อใหญ่ท่าพาเลาะเด้อครับ พี่น้อง ขึ้นมาสักการะพระใหญ่ภูสีแก้วครับ นี่เด้อครับเด้อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ปั้นไว้ให้สักการะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ความสวยความงามของภาพมุมสูงครับพี่น้อง พุ้น เฮาแนมไปก็สิเห็นเมืองมุกดาหารเนาะครับพี่น้อง พุ้น จังหวัดมุกดาหารเนาะครับพี่น้อง สะพานมิตรภาพไทยลาว มุกดาหารสะหวันนะเขตเนาะครับพี่น้อง นี่เฮาแนมเห็นอยู่นี่ก็ภูอยู่ไกลๆ นี่ก็สิเป็นภูมโนรมย์เนาะครับพี่น้อง มาทางพี้ก็สิเป็นภูผาเทิบเนาะครับพี่น้อง บ่อนเฮายืนอยู่นี่ก็สิเป็นวัดภูสีแก้วครับ อ้าวครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องพ่อใหญ่ทาพาเลาะเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับพี่น้อง